ว่าให้เพิ่นลุกเว้าไทย
ตื่นแล้วนะ งอแงบ่บัดนี้ ฮะ
นอนจักโมง
สิงอแงบ่
นอนจักโมง 10 โมงบ่ แม่น
นอนหว่างพี่แบงค์มา
นอนเที่ยง
หรือเปล่า บ่
อันนั้น
ประมาณครึ่งชั่วโมง บ่ถึง
อันนั้นมาจักโมงคะนี่ อันนี้ อันนี้มาจากอันนั้นจักโมง โอ้ เออ แม่น
เที่ยง
เออ 5 โมง
บ่ายพบบ่ายพอแห้ง เอาแม่มาคนเลย
อันนั้นมา 5 โมง เปียว 5 โมงพอดี 5 โมงเช้า นั่งกินข้าวประมาณพอครึ่งชั่วโมงเลยบ่ หลับบ่ ตื่นบ่ายโมง
ไหนดู
นั่นล่ะที่รวบ
สวัสดีค่ะ
อันที่ว่าสามถุงนี่ซื้อมา
สวัสดีค่ะ
แม่น
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เร็ว สวัสดีค่ะ
มากางใส่เตียง
สวัสดีค่ะ
นี่ไง
อยู่บ้านแล้ว
โล่งจังเลยนะ
เอาอัดวิดีโอเลย
เอาอยู่เลี้ยงไว้
เฮ้ย เออ อันนี้ก็ได้นะ
อันนี้มันสิรุ่น
เออ
ใครใจยังกระใจไว้ย ดีมาก เยี่ยมหลานรัก
เออ
ดีมาก เออ เจ๊ก็หัวไปแล้วนะ
อีเปียวโทรมา
มาเด้อ มาเด้อ เอามาเด้อ อย่าเบ
ตีบ ตีบหน่อย <laughs> แฮ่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  เออ เออ เออ
วันนี้แบงค์หยุดเหรอ หยุดหรือว่าไปอีก
น่าจะไปเย็นๆ
อืม อืม นางว่า อืม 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 น้อยแล้วอันน้อยน้อยน้อยนี่น้อยน้อยน้อย น้อยน้อยนี่น้อยน้อยน้อย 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 เออ ตะจริงน้อยตะจริงน้อย อืม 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 กินน้ำแหน่ อืม
ปวด ปวด
กินน้ำแหน่
มากคัก เออ
กินน้ำแหน่ อืม
<laughs> อารมณ์ดี
กินน้ำแหน
เดี๋ยว่ไปช้อปปิ้งแล้วอารมณ์ดี
อืมอืม
ได้ยินเพลงมาได้
อืม ปวดเอ้ย
อืมหมอลำหน่อย <laughs> หมอลำหน่อย
อืม อืม อืมอืม อืม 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 เออ เออ ปวดม่วนคัก <laughs> ลำให้อ้าเบิ่งนะ ลำให้อ้าเบิ่งนะเฮ็ดจั่งซี้นะ เฮ็ดจั่งซี้บ่ เฮ็ดจั่งซี้นะ ให้เบิ่งเฮ็ดจั่งใด เฮ็ดจั่งซี้ อืมอ๋อเฮ็ดจั่งซั้นอ๋อ
อืมแม่
อ๋อจะดิ่งน้อยจะดิ่งน้อยน้อยจะดิ่งน้อย ดิ่งน้อยน้อยดิ่งน้อยน้อย เออ เอาเฮ็ดจั่งซี้บ่โอ้ โอ้ อืม อืม
หัวเราะ
อืม
<laughs> เฮ้ยอารมณ์ดี เด็กหน่อยอารมณ์ดี หัวเราะเห็นเห็น <laughs> เฮ็ดจั่งใดเฮ็ดจั่งใด <laughs> บ่
สะอึก
เนี่ยหัวเราะจั่งใดหัวเราะให้อาฟังเด้อ
ใช่
ฉีดใส่ดังคนหน่อยก่อนนะ ฉีดใส่ดังคนหน่อยก่อนนะ เนอะ วัด ฉีดเลย ฉีด เมื่อย เพลีย
อืม หอม
โล่งหมูกเลยค่ะ โล่งหมูกเลยค่ะ
อืมเถอะ
จะอึกตุกตุกจะเอะตอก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 พันแขว
เป็นหนึ่งคือ
ได้ครับเดี๋ยวเขียน
เขียนเหรอ หลายใบเลย เขียนแล้วไม่ได้ไปไหนใช่ไหม
เดี๋ยวนะ ในโน้ตมีอยู่ปะ
อะไร
โน้ตในไลน์อ่ะ
นี่ มาหน่อย อะไรคะคุณเปา
อืม เอาสรุป สิเว้าหรือสิให้ ฮะ อืม อืม
อืม
แม่ว่าหันส่งฟรี68 บาท86 บาท ผันพวกเขากดสั่งซื้อมันฟรีเห็นว่ามันขึ้นมา38 บาท
เอา
แบบนี้ก็ได้เหรอ
คุยเก่งเว้ย
เอารับละเนตรับละเนต รับละเนตอย่าไปสั่นมันมันหลับนะ เออ เอานี่มาให้ดูนี่รับเลยได้นี่ เอา ดูดเลย ดูดแล้วก็รับเลย
ตาตีแล้วตาตีแล้ว
อืมนั่นนั่นนั่น
อืม
นั่น อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า นั่น ดีพอเอาใส่ปุ๊บ หนอกไปเลย
นอน
เห็นไหม
บังแสงแหน่ แสบตา
พยายามอยากจะดึงออก
ไม่ได้เอามือ อีพอ ใส่ปูรับไปเลย เห็นบ่มันต้องมี
ว่าอย่างต้องบ่กินนม
เนี่ยแบบนี้ต้องมีติดไว้100กว่าบาทเอง